สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูจะพามาเจาะลึกรถ MU-X คันนี้นะคะ เป็นรถ MU-X 2023 นะคะ เป็นสีเทาไอซ์เบิร์กนะคะคันนี้นะ เป็นตัว 2023 นะคะ วันนี้มาจัดชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันชุดเต็มระบบเลยนะคะ ของทรง EMPEROR นะคะ จะมีทั้งหมด 21 ชิ้นด้วยกันค่ะ จุกๆ แน่น ๆ เลยนะคะ พาไปชมกันเลยค่ะ รายการที่พี่เห็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตหน้านะคะ นี่จะเป็นทรงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สีตามตัวรถนะคะเว้ารูเซนเซอร์ปกติเลยนะคะ นี่ตัดด้วยสีดำเงานะคะ แล้วก็มีแผ่นอะคริลิกสีแดงนี่สวยๆเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ รับมากับตัวครอบกระจังนะคะ ตัวครอบกระจังจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะคะ จะมีตรงครอบกระจังตรงโลโก้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ก็จะมีเส้นสีแดงเพื่อให้ตัดรับกับตัวสเกิร์ตด้านล่างด้วยนะคะ ส่วนตัวใต้ไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวครอบนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่สวยๆลงตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่แล้วก็ตัวอักษรนะคะ EMPEROR นะคะ ตัวนี้คือแถมฟรีให้นะคะ นี่จัดชุดเต็มหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูทรงด้านข้างกันนะคะ เพิ่มเติมมาจากชุดแต่งนะคะ ก็จะมีตัวคิ้วล้อนะคะ ที่มีขนาดประมาณ 3 นิ้วนะคะ สวยๆเลยเป็นสีดำเงานะคะ รับกับตัวสเกิร์ตได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ตรงเหลี่ยมตรงมุมตรงสันนะคะพี่ๆนี่ สวยๆเลยนะคะ ด้านข้างเขาก็จะมีเป็นกาบข้างนะคะ จะเป็นกาบข้างประตูนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ จะเป็นสีโทนดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ มีคำว่า MU-X นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวครอบบันไดนะคะ นี่เป็นตัวครอบบันไดนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ เพิ่มลูกเล่น ตัวท้ายด้วยเป็นไฟทับทิมนะคะ เป็นไฟทับทิมแบบนี้เลย เป็นไฟหลอกนะคะ นี่ ส่วนคิ้วล้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ จะแยกชิ้นทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อครบชุดของเขาจะมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ มียางรองขอบสเกิร์ตให้ทุกชิ้นเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ไฮไลท์ก็มาที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ เริ่มต้นกันมาตั้งแต่สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์เป็นสีดำเงานะคะ เว้าไฟเบรกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นคาดเอวนะคะ คาดเอวมีไฟของ EMPEROR นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว V2 นะคะ นี่จะมี2 step ด้วยกันนะคะ จะมีไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกนะคะ นี่ ตัวนี้แล้วก็จะมีกันรอยท้ายให้นะคะ จะเป็นกันรอยท้ายประตู MU-X นี่ แบบนี้เลยนะคะ สีสวยงามมากค่ะ เป็นลายรังผึ้งนะคะ สเกิร์ตด้านหลังของเขาก็จะออกสไตล์แบบนี้นะคะ จะเป็นสไตล์ท่อเหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีไฟทับทิมตรงกลางนะคะวอลลูเซนเซอร์นะคะ มีคำว่า EMPEROR แจ่มๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะพี่ๆนี้หล่อลงตัวเลยนะคะสำหรับทรงด้านหลังของรถคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ แต่งหล่อก่อนรับรถนะคะ วันนี้มาจัดให้ที่ศูนย์ Isuzu นะคะ สวยๆหนึ่งคันค่ะ เตรียมส่งมอบนะคะ หล่อลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งคันนี้นะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดนะคะกม 14 ฝั่งขาออกนะคะ มีบริการครบวงจรนะคะ มีบริการติดตั้งฟรีหน้าร้านนะคะจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอีซูซุหรือว่าชุดแต่งนะคะ ก็สามารถสอบถามร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ ลงท้ายเบอร์นี้เลย 0838947603 นะคะ ฝากกดติดตามผลงานร้านตั้มไปด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ